สวัสดีค่ะ บุภาพารวยค่ะ มาแนะนำเสื้อที่ถักเสร็จแล้วอีกตัวหนึ่งค่ะ อันนี้อันนี้ต้นแบบนะคะ ต้นแบบมาจากคลิปนี้นะคะ มาจากคลิปนี้ที่สอนบุภาจะสอนอถักลายไว้ในในคลิปนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูตัวสำเร็จตัวจริงกันค่ะ ทีนี้ว่าอันนี้อันนี้คือต้นแบบนะคะ เป็นชุดกระโปรงนะ แต่ว่าตัวที่ถักได้นะเป็นตัวเสื้อ ตัวเสื้อของบุภาเอง เดี๋ยวเรามาดูลาย ตัวเสื้อของที่บุภาถักได้เนาะ อันนี้ตัวใหญ่มาก <laughs> เอ็กซ์ แอล ค่ะ เอ็กซ์ แอล ที่ถักได้ ตอนนี้ถักถักออกมาแล้วใส่ใส่นะคะ ก็จะมีก็ก็ตัวนี้ก็ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่นะคะ ที่ไม่ถูกใจเพราะว่า ตรงแขนเสื้อนะคะ เราเอาลงมาลึกไปด้วยที่บุภาต้องการที่จะให้มันปิด มันปิดแผลเป็น พอเอามาลึกไปมันไม่สวยค่ะ มันไม่สวย อันนี้ใช้ไหมพรมของวีนัสถักนะคะ ใช้ไหมพรมของวีนัส แต่พอใส่ใส่ตามตัวมาความยาวนี้จะยาวนะคะ ชายบาน ความยาวเนี่ยจะเป็นชายบานเลย แต่ใส่สวยค่ะสวย แต่เวลาเรายกแขนยกอะไรเนี่ย มันไม่สะดวกด้วยที่แขนมันลงลึกไปนะ มันลงลึกไป มันก็เหมือนว่าแขนถ้าใส่แบบเฉยๆแบบไม่ได้ยกแขนอะไรเนี่ยค่ะ ก็จะสวยมาก ใส่แล้วออกมาสวยมากค่ะ เป็นลายที่สวยนะ บุภาว่าลายนี้ถักออกมาแล้วสวยค่ะ อันนี้ตอนแรกเนี่ยเรายังไม่ได้รีด พอรีดแล้วมันก็จะลงมาประมาณนี้ แต่ว่าสำหรับบุภาใส่ได้พอดีค่ะ ใส่ได้พอดี แต่ว่าตรงตรงวงแขนเนี่ยเราลงมาลึกนิดนึง อันนี้คือข้อ อันนี้ชิ้นแรกนะ ที่ถักเสื้อแนวนี้ สังเกตว่าแขนนางแบบไหมคะ เขาจะ เขาจะแค่ ของนางแบบนะคะ ที่เขาตัดวงแขนนะ เขาจะเอาลงมาแค่ตรงนี้เอง เนี่ยค่ะ ลงมาแค่ตรงนี้เขาก็ทำเป็นวงแขนเลย แต่ของบุภาเนี่ยถักต่อมาอีก แล้วถึงมาเป็นวงแขน มันก็เลยตกลงมา จริงๆของนางแบบของฝรั่งเนี่ยค่ะ เขาทำมาถูกต้องแล้ว แต่ว่าตัวดอกตรงนี้นะคะ ถ้าต้องการให้แขนมันออกกว้าง เพราะว่าของบุภาลองแล้ว มันเข้าวงแขนไม่ได้ บุภาก็เลยต้องถักต่อมา ทีนี้ว่าตรงดอกเนี่ยค่ะ ต้องเอาคอเนี่ยให้กว้างกว่านี้อีก คือให้ได้ดอกเนี่ยเยอะขึ้น เพื่อที่จะวงแขนตรงนี้ทำวงแขนได้ค่ะ ทำวงแขนพอดีนะ วงแขนพอดีเหมือนตามนางแบบค่ะ แต่ว่าอันนี้ อันนี้แล้วแต่รูปร่างของแต่ละคนนะ แต่ของบุภาทำออกมาแบบนี้ ถามว่าตัวเสื้อดูจะเหมือนจะไม่สวยนะคะ ตัวเสื้อที่ ที่เราใส่มาเหมือน เหมือนมันไม่ได้ อ่า ไม่ได้แบบนะ ไม่ได้รูปนะ ไม่ได้รูป แต่ใส่ออกมาแล้วสวยค่ะ ใส่ออกมาแล้วสวย คือแขนเนี่ยมันจะเหมือนว่าเสื้อแขนตกอะ เสื้อแขนตกนิดนึง เสื้อแขนตกนิดนึง แต่ว่าถ้า ถ้าอยู่ ถ้า ถ้าอยู่ประมาณ ประมาณของเขาเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ย ตามนางแบบเนี่ยจะสวยมาก เสื้อตัวนี้นะ ถักออกมาแล้วสวยมาก แต่ว่าของบุภาเดี๋ยวไว้บุภาใส่ ใส่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายเอามาเปลี่ยนภาพตัวนี้ แต่ตรงนี้เอาภาพตัวนี้ไปก่อน <laughs> เอาภาพตัวนี้ไปก่อน ด้วยไหมหมดค่ะ ที่จริงถักมาเนี่ยมันก็มันก็เยอะแล้วนะ เป็นชุดกระโปรงได้เลยนะ แต่ว่าบุภาดูแล้ว บุภาจะเอาเป็นตัวเสื้อจะดีกว่า อืม จะดีกว่า เพราะว่าถ้าเป็นชุดกระโปรงเนี่ยมันมันบานออกมาสวยแล้วนะคะ มันต้องใช้เวลาอยู่เหมือนกัน ไหมมันหมดแล้วสั่งมาเนี่ยมันจะไม่ตรงล็อก เออ ไม่ได้ตรงล็อต เนาะ เนี่ยค่ะ อันนี้คือต้นแบบ ต้นแบบนี้คนก็ไปถักเยอะเหมือนกันนะคะ คนไปถักเยอะอยู่นะ อืม เนี่ยค่ะ ด้วยอันนี้เป็นแบบของต่างประเทศนะ แบบเขาก็สวยนะคะ สวย อันนี้บุภาลงคลิปตั้งนานแล้วนะคะ ลงคลิปตั้งนานแล้ว เนี่ยค่ะ แบบเขาเนี่ย ถ้านางแบบหุ่นอ่อนแอนอย่างเงี้ย ใส่นะเห็นไหมคะ ตรงวงแขนนิดเดียว แล้วก็ถักต่อออกมานิดเดียว คือให้มันพอดีเลยอะ ให้มันพอดีกับแขนเลยนะคะ ถักออกมาเป็นพอดีตัว แล้วก็มาบานข้างล่างเนี่ย มันสวยมากนะ ชุดเนี้ย แต่สำหรับคนหุ่นดีนะ แต่ของเรานี่ด้วยสวด้วย แล้วก็หุ่นมันไม่ใช่แบบนั้น เออ ก็จะคนละแบบกัน นี่นะคะ ให้ดู เนี่ยนะ อืม ก็ตัวใหญ่ ตัวใหญ่นะ อันนี้ อันนี้สำหรับผู้สูงวัยนะคะ ผู้สูงวัยอยากใส่เนาะ <laughs> เดี๋ยวมาดูตัวเสื้อกันค่ะ เนี่ยค่ะ ตรง ตรง ตรงดอกมันนะ ตรงดอกมันบุภาว่า บุภาเอาน้อยไปหน่อยตรงนี้นะคะ บุภาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ยี่สิบหก ดอก ยี่สิบหก ดอก ถ้าเป็น อ่า ที่จะให้มันบานออกแขน ที่เป็นแขนที่ตัดออกมาเนี่ยค่ะ ที่เป็นทำวงแขนเนี่ย ต้องมากกว่านี้ มากดอกกว่านี้ ดอกเนี่ยค่ะ ต้องให้มากกว่านี้ เพื่อที่จะทำวงแขนที่ตรงนี้ได้ ตรงเหมือนของนางแบบเนี่ยค่ะ พอตรงนี้ปิดวงแขนเลย เพราะตรงคอมันจะต้องบานมากกว่านี้นะ เพราะว่าของบุภาเนี่ย คอตรงเนี้ยบุภาทำวงแขนไม่ได้ จะต้องตัวดอกเนี่ยต้องมาก อันนี้คือเราถัก เราถักไปก่อน มันเป็นตัวแรกนะ แต่พอถักแล้วเราก็รู้ว่าที่จะต้องแก้ คือจะต้องดอกตรงนี้จะต้องเยอะ แล้วมาเก็บคอเอา คือให้ดอกมันมาเยอะๆ เพื่อที่จะวงแขนตรงนี้ อ่า ตรงวงแขนเสื้อตัวนี้ค่ะ มันเป็น มันเป็นตัว คือเราไม่ได้ขยายตรงแขน มันต้องทำตรงคอเนี่ยค่ะ ให้มันได้ดอก ดอกในเยอะหน่อย อันนี้เป็นตัวแรก เดี๋ยวบุภารู้วิธีและ ตัวต่อไปที่เป็นแขนแบบนี้ค่ะ บุภาก็จะแก้ไข อืม แต่ตัวนี้เราเอาลงมามาลึกไป ลงเอาลงมาลึกไปนะคะ ลงมาแล้วมาต่อ บุภาก็มาทำวงแขนอย่างนี้ นี่นะคะ ทำวงแขน แต่บุภาใส่พอดีนะ ใส่พอดี แขนมันจะตกเหนือข้อศอกนิดนึง ตรงแขนนะคะ แต่เวลายกแขนน่ะ คอมันก็จะด้วยความ ด้วยความกว้างของคอกับตรงแขนใช่ไหมคะ มันก็จะล่นนะ แต่ถ้าดึงมันลงมันจะพอดีค่ะ มันจะพอดี คอลาดพอดี เนี่ยนะ อืม เพราะมันจะเป็นตรงตรงหน้าอกเนี่ยมันจะเล็กไปหน่อยเนี่ยถ้าสำหรับบุผานะ ถักออกมามันจะเล็กไปหน่อย อันนี้แล้วก็ตรงชายตรงชายเนี่ยค่ะสวยมากตรงชายเนี่ยนะตรงชายนี่ไม่มีข้อตำหนิเลย ตรงชายเสื้อเนี่ยค่ะ แล้วอันนี้ไหมไหมของวีนัสนะ ไหมวีนัสอันนี้รีดแล้วรีดแล้วนะคะรีดแล้ว รีดแล้วเดี๋ยวบุผาจะไปซักแล้วก็ลงน้ำยาปรับผ้านุ่มคือรีดครั้งเดียวเหมือนที่แจ้งค่ะ เนี่ยค่ะพอดีไม่ถักต่อแล้วก็เลยเอาแค่นี้แล้วก็สวยค่ะสวยสวยเลยอะ่ะแต่มีข้อตำหนิตรงนี้ตรงตรงกลางอกเนี่ย เพราะว่าบุผาตัวใหญ่ ตรงตรงแขนเนี่ยค่ะเราลงลึกไปมันไปแก้ไม่ได้เนาะ <laughs> ถ้าไปแก้มันต้องตัดใหม่ <laughs> ตัดตรงนี้ถักต่อ แต่ว่าบุผาก็เอาอย่างนี้แหละเพราะว่าเราใส่เองแต่ว่าถ้าถ้าท่านผู้ชมจะถักอะค่ะถ้าจะถักนะ ก็เหมือนที่บุผาบอกตรงดอกนะคะให้เยอะเอาให้เยอะเลยให้เยอะให้มันบานๆเลยค่ะ แล้วพอทำวงแขนเราจะได้ทำวงแขนได้ง่ายแล้วก็เอาแค่วงแขนโผล่ตรงนี้พอนะ นะคะ ของนางแบบน่ะเขาแขนโผล่ออกมานิดเดียวเองนะโผล่ออกมานิดเดียวอ่าแล้วก็ถักต่อแขนออกมาหน่อย ต่อแขนออกมานิดเดียว มันมันก็จะเป็นแขนเหมือนแขนกระดิ่งอ่ะ สั้นๆน่ะอ่า อันนี้ด้วยสรีระของเรามันไม่เหมือนนางแบบอ่าแขนเป็นแผล ทีนี้ว่าลักษณะเสื้อแบบนี้ที่แขนออกมาแบบนี้มันก็สวยนะคะสวยนะเนี่ย เนี่ยโผล่ออกมานิดนึง บุผาต่อต่อดอกออกมา ดอกหนึ่ง ดอกตรงนี้ค่ะเพื่อให้แขนมันโผล่ออกมานิดนึง มันจะได้ไม่ไอ้นี่เกินไปเนี่ยนะตรงแขนนะแต่ใส่ออกมาแล้วก็พอดีค่ะแต่ว่าลายมันสวยนะลายมันสวยสีชมพูเนี่ยสวยๆอืม อันนี้ใช้ไหมอยู่ประมาณ มันก็ใช้เยอะตรงข้างล่างอยู่นะ ประมาณสามม้วนนะคะเนี่ยประมาณสามม้วนอืมลายมันเยอะอยู่เหมือนกันประมาณสามม้วนมันเป็นลายแบบผสมหลายอย่างอะรวมรวมตัวกันนะเสื้อตัวเนี้ย แต่ว่าบุผาถักออกมาเป็นเสื้อใส่เล่นอะสวยนะคะสวยค่ะ ก็ไว้ใส่กับกางเกงที่เป็นผ้ายืดอะกางเกงผ้ายืดรีบๆอะขาเล็กๆเกงผ้ายืดสีดำสีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ใส่ซับในสีดำก็สวยแล้วค่ะแค่นี้ก็สวยแล้วอืมไปไหนๆมันก็เด่นนะสีชมพูอ่ะ สีชมพูเด่นหรือถ้าใส่ไปทำงานกับกระโปรงกระโปรงแคบนะคะกระโปรงทรงแคบก็ได้กระโปรงทรงแคบ อ่าเนี่ยค่ะใส่ ถ้าใส่ไปวัดเสื้อตัวนี้นะ ถ้าใส่ไปวัดก็สวยนะคะ ถ้าไปวัดน่ะบุผาแนะนำว่าแขนให้เอาเหมือนของนางแบบค่ะ แต่ว่าชายชายเนี่ยโอเคแล้วแหละยาวความยาวนะคะต้องมันชายมันจะบานๆนิดนึงอ่ะ บานๆนิดนึงอืม ชายย้วยนิดนึงก็สวยอยู่ เนี่ยนะ พอเห็นในตัวมันก็ยังดูไม่ค่อยนี่มันต้องไปอยู่กับบนตัวเราค่ะเพราะเสื้อตัวนี้ ทีนี้ บุภาแนะนำว่าถ้าเราถักนะคะถ้าถักท่านผู้ชมถักตรงคอตรงคอลงมาแล้วนะ พอถึงตรงนี้ค่ะตรงนี้นะ ให้เอาไปรีดก่อนนะ เพราะไหมแต่ละไหมความย้วยไม่เหมือนกันเนาะ ย้วยไม่เหมือนกันเอาไปรีดก่อนค่ะไปรีดก่อนแล้วก็ลองสวมคอสวมคอดูก่อนนะว่าวงแขนแล้วก็ลองเอาเชือกเนี่ยผูกตรงวงแขนเนี่ยมันได้พอดีไหมอืมมันได้พอดีไหม ก่อนที่จะไปลงลึกยาวนะคะอันนี้ของบุภาเนี่ยมันพลาดไปแล้วเพราะว่าบุภาถักไปเรื่อยๆไม่ได้รีดก่อนถักมาจนนี้เพิ่งเอาไปรีด พอไปรีดก็คือไหมมันเอาไปทำอีกตัวหนึ่งอะค่ะไหมมันหมดพอดีไปทำตัวนั้นไหมหมดก็เลยเอาจากตรงนี้ไป อืมทีนี้ว่า พอ พอเราถักไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพอรีดอ่ะมันมันความย้วยมันตกมันตกลงมาเยอะนะแต่ตอนที่เราเราถักถักแล้วลองอะค่ะถักแล้วลองยังไม่รีดอะมันพอดีนะ แขนมันพอดีมันไม่ย้วยอย่างนี้นะอันนี้พอไปรีดมันย้วยลงนะ มันย้วยลงมันก็เลยดูตกลงเยอะทีนี้บุภาแนะนำว่าถักเนี่ยแถวนี้แถวนี้แถวนี้เนี่ยค่ะตรงเนี้ย ถึงตรงเนี้ยก่อนที่จะขึ้นไอ้สามอันเนี้ย ไปรีดดูก่อนไปรีดแล้วก็ลองสวมหัวแล้วก็ลองลองเอาชนเป็นวงแขนดู คือเอา สองฝั่งเนี่ยค่ะชนเป็นวงแขนดู ว่ามันพอดีไหมพอดีกับแขนไหมอ่าถ้าเราแก้เราจะได้แก้ได้แต่บุภาแนะนำว่าตัวดอกต้องเพิ่มดอก อยู่ที่ไซส์นะคะอันนี้บุภาใส่เสื้อผ้าใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล เนาะใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล มันจะต้องประมาณ ถ้าเป็นไปได้ที่จะให้สวยอ่ะของบุภาว่าตรงนี้บุภาจะต้องได้สามสิบอันนะเนี่ย สามสิบดอก สามสิบดอก วงแขนบุภาถึงจะได้นะอืมอันนี้อันนี้คือข้อที่เราพลาดไปแล้ว <laughs> พลาดพลาดวิธีแก้ไปแล้ว ก็เลยว่ามาแนะนำท่านผู้ชมอันนี้เป็นตัวแรกนะที่ทำแบบคอแบบนี้ส่วนใหญ่มันจะเป็นคอแบบแขนวงแขนอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ยากแล้วก็บางทีเราก็แตกแขนนะทำทำคอมาแล้วก็แตกแขนนะ ไล่แขนมาอันนั้นอันนั้นมันได้แต่พอมาเจอแบบนี้ มันแขนเขาจะสังเกตว่าแขนเขาจะกระดิ่งนิดนึงอ่ะเออแล้วเราก็ประเภทประเภทที่อยากให้มีแขนว่างั้นเถอะ มันก็เลยแปลงทีนี้ว่าท่านผู้ชมก็ลองไปทำดูแล้วก็บุภาแนะนำว่าพอถักตรงนี้หนึ่งสองสามรีดก่อนอ่าถ้าเสื้อแนวนี้นะคะเสื้อถักลักษณะแนวนี้นะคะที่เป็นที่มันจะเป็นแขนแบบอย่างนี้นะแนะนำให้ไปรีดก่อนนะคะไปรีดก่อนรีดก่อนแล้วค่อยมาถักต่ออ่าถักต่อมันจะได้ถ้าแก้ไขก็จะได้แก้ไขไม่ต้องทำทั้งตัวไม่ได้เสียเวลานะ เอออันนี้สวยไม่สวยก็ต้องใส่แล้วค่ะเพราะมันทำเสร็จแล้ว <laughs> ทำเสร็จแล้ว ก็เลยสองคลิปนี้ก็เอาเป็นว่าเอาเสื้อตัวที่เสร็จแล้วมาให้ดู มีก็มีบางตัวสวยบ้าง ไม่สวยบ้างนะคะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง ก็คือบุภาก็ใส่ของบุภาไป ตอนนี้แทบไม่ต้องซื้อเสื้อเลยค่ะ ก็ใส่เสื้อถัก มีมีครบทุกวันค่ะ มีครบทุกวัน มีครบทุกสี ตอนนี้มีครบ อ่า คือใส่เสื้อได้เจ็ดวันอะ เจ็ดวันเจ็ดสีอะ ก็ใส่คละกันไป เพราะว่า ส่วนใหญ่บุภาก็จะทำเป็นชุดแสก แต่ว่าตัวเสื้ออันนี้ก็ทำไว้ใส่ เออ เนี่ยค่ะ ก็ลองทำกันดูเนาะ สวยบ้างไม่สวยบ้าง แต่ว่ามันเป็นฝีมือเราค่ะ แต่ยังไงบุภาว่าพอใส่บนตัวเรา เรา เราถักไปสวมไปใช่ไหมคะ มันก็จะพอดี มันก็สวยของเราค่ะ สวยของเรา มันโดดเด่นนะ เสื้อถักอะ เวลาใส่ไปไหนๆอย่างเงี้ยค่ะ บอกได้เลยใครก็มองอะ แอบมองอยู่แล้วแหละ ไม่มองตรงๆก็แอบมองอยู่แล้วแหละ ว่าหาซื้อที่ไหนทำยังไง บุภาเชื่อมั่นเลยแหละ เพราะว่าบุภาใส่ไปไปตลาดนัดหรือไปอะไรเนี่ย คนชมบอกว่าซื้อมาจากไหน ก็บอกถักเอง เขาชอบ คือ คือเขาทำไม่ได้ค่ะ เขาไม่มีเวลาเนาะ อย่างของเราเนี่ยเราก็ ของบุภาทำงานประจำค่ะ ช่วงเลิกงานมาดูทีวีอะไรเงี้ย บุภาก็ถักวันละนิดวันละหน่อย เสาร์อาทิตย์ก็ ถักเยอะหน่อย ก็มีมาสอน ส่วนใหญ่บุภาที่ที่มาสอนก็จะเป็นว่าสอน สอนทำลายค่ะ เพราะบางตัวที่เสร็จเป็นตัวแล้ว ก็นานกว่าจะได้เสร็จเป็นตัวบางตัวนะคะ บางลายเนาะ ถ้าถักทำถักทั้งหมดมันก็จะมีลายน้อยให้ท่านผู้ชมค่ะ มีเสื้อ มีแบบเสื้อน้อย ทีนี้ก็ท่านผู้ชมก็ลองดูนะ เพราะว่าแบบเสื้อของบุภาไม่ซ้ำนะ บุภาเลือกมาที่แบบสวยๆ คัดมาค่ะ คัดมาที่สวยๆ ที่คิดว่ามันจะเหมาะกับคนไทย อ่า เหมาะกับคนบ้านเรา แล้วก็บุภาลองถักด้วยไหมพรม บุภาจะชอบไหมพรม เพราะว่า เอ่อ ไหม ไหมซัมเมอร์เนี่ย มัน มันมองไม่เห็น เวลาถักอะค่ะ สายตามองไม่เห็น ทุกวันนี้ก็ใช้แว่นที่ขยายอยู่แล้ว <laughs> แว่นบุภาไปซื้อที่โลตัสนะ โฆษณาให้เขาเลย สองร้อยกว่าบาท เราก็ไปลองสวมๆดูค่ะ ลองสวมๆดู เอาที่มันขยายหน่อยนึง แต่ว่าเขาบอกมันเสียสายตานะ ก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยว พออันนี้ไปเราก็ไปซื้อใหม่ ถ้ามันสายตาเปลี่ยนเราก็ไปซื้อใหม่ เพราะสายตาพอสูงอายุมันเปลี่ยนตลอดนะคะ ไปซื้อแพงๆไม่คุ้มเลย บุภาไปซื้อ ไป ไปตัดมาน่ะ เกือบสามหมื่นอ่ะ แต่ว่าสายตาเราเปลี่ยน เราไปใส่ไม่ได้แล้ว เสียดาย ก็เอาแบบโลตัสนี่แหละ สองร้อยกว่าบาท อืม เลนก็ดี พอมันมัวเราก็ไปล้างซันไล อืม ล้างซันไล ก็แจ่มแจ๋วใส อืม ถ้ามันเก่าหน่อย เลนมันมัวหน่อย เราก็ไปซื้อใหม่ อืม เนี่ยค่ะ ก็มาแนะนำเพื่อนนะ อืม ถ้าเกิดยังไงอยู่ว่างๆ วันสงกรานต์เนาะ ไม่ได้ไปไหน หลายคนอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ย หรือถูกกักตัวเนี่ย ลองมาทำดูค่ะ อาจจะไปฝึกง่ายๆ แต่ของบุภาเนี่ย อาจจะเป็นคนที่เป็นแล้วเนาะ พอเป็นบ้างแล้ว อืม อาจจะหาลายเสื้อหายากอย่างเงี้ยค่ะ หาลายเสื้อไม่เจออย่างเงี้ย ก็มาเอาลายของบุภาไปก็ได้ค่ะ ก็ฝากไว้อีกคลิปหนึ่งนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอให้มีความสุขทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ